ซินเจียอยู่อีซินนี้ฮั่วไช้นะคะ ถ้าอยากมีรถดีๆใช้นะคะ วันนี้ไม่ควรพลาดกับไลฟ์ของเราเลยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นสเปคเทพเลยได้ทั้งรุ่น Facelift นะคะ สีขาวเบาะแดงและที่สำคัญเครื่องยนต์ใหม่นะคะ สองพัน ซีซี กับคันนี้เลยนะคะ Mercedes-Benz C สองร้อย Coupe เอ เอ็ม จี รุ่น Facelift นะคะ ถ้าเป็น Generation แรกเนี่ยเขาจะอยู่ที่เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ แต่ว่าคันนี้ค่ะ ได้เครื่องยนต์ถึง สองพัน ซีซี กับ สองร้อยสี่ แรงม้าเลยทีเดียวสำหรับใครนะคะที่ชอบเครื่องยนต์เครื่องใหญ่ๆ ขับสนุกนะคะ เร้าใจก็ต้องคันนี้เลยค่ะ ตัวรถคันนี้นะคะเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด และเลขไมล์วิ่งน้อยเพียงแค่ สามหมื่นห้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ แล้วก็ด้านหน้าของเขานะคะ ก็โดดเด่นด้วยกระจังหน้าแบบ Diamond Grille แบบนี้นะคะ ไฟหน้ามาพร้อมกับระบบใหม่ล่าสุดเลยนะคะ อย่าง แอล อี ดี Multi Beam ค่ะ ให้ความส่องสว่างได้อย่างชัดเจนเลย แล้วก็ในหลอดไฟนี้นะคะ จะมีตัว Daytime Running Light Cornering Light นะคะ แล้วก็ไฟที่สามารถปรับสูงต่ำได้แบบอัตโนมัติเลยค่ะ ล้อแม็กนะคะ เป็นล้อแม็กดีไซน์สปอร์ตจาก เอ เอ็ม จี เป็นลายเดียวกับรุ่นพี่ใหญ่นะคะ อย่าง ซี สี่สิบสาม ก่อนตัว Facelift เลยจะเป็นสี Bi-Color นะคะ เป็นสีดำตัดกับสีเงินแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวคาลิปเปอร์เบรกคันนี้นะคะ ก็แต่งหล่อมาให้แล้วด้วยเป็นสีแดงร้อนแรงสุดๆเลยค่ะ ขนาดถึง สิบเก้า นิ้วนะคะ แล้วก็ด้านข้างตรงนี้นะคะ ก็แต่งหล่อมาให้เหมือนกันค่ะ กระจกมองข้างนะคะ ก็จะเป็นสีดำแบบนี้เลยนะคะ ตัวคิ้วขอบก็ตัดด้วยสีโครเมียมต้องบอกว่าแต่งมาแล้วนะคะ ผสมผสานกันได้อย่างลงตัวเลย แล้วก็ตัวนี้นะคะ ก็จะมี Keyless Go Package มาให้นะคะ ทั้งสองบานประตูเลย เวลาที่เราเปิดค่ะนี่ ด้วยความที่เขาเป็นคูเป้นะคะ ก็จะมาพร้อมกับกระจก frameless หรือว่ากระจกไร้ขอบแบบนี้ด้วยค่ะ และแน่นอนค่ะ ตัวท็อป เอ เอ็ม จี แล้วนะคะ ต้องมาพร้อมกับหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof นะคะ หลังคาค่ะ คูเป้ก็จะมีความลาดเอียงแบบนี้เลยนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจคันนี้อยู่นะคะ รีบสแกน คิว อาร์ Code ค่ะ มุมขวามือของท่านผู้ชมตอนนี้ได้เลยนะคะ และด้านหลังคันนี้นะคะ ก็แต่ง Dark Tail มาให้ด้วยนะคะ คือของแต่งจัดเต็มเลยคันนี้ แล้วก็มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี ดวงใหญ่เลยนะคะ ให้ความส่องสว่างได้อย่างชัดเจน แล้วก็สอดรับกับ diffuser แบบปลายท่อคู่ด้านล่างด้วยนะคะ และด้านหลังนะคะก็มีฝาท้ายไฟฟ้ามาให้ด้วยนะคะ นี่ช่องเก็บสัมภาระของตัว C Coupe คันนี้นะคะ ก็ถือว่าทำได้ดีเลย สามารถเก็บกระเป๋าใบใหญ่ๆนะคะ ได้หนึ่ง หนึ่งถึงสอง ใบเลย หรือว่าถ้าเราจะเก็บของแนวยาวเราก็สามารถพับเบาะหลังได้นะคะ เวลาที่เราปิดก็กดปุ่มนี้ได้เลยนะคะ คันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินค่ะ แถวเรียง สี่ สูบนะคะ ขนาด สองพัน ซีซี ให้พละกำลังแรงม้าอยู่ที่ สองร้อยสี่ แรงม้าเลย เป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่แล้วนะคะสำหรับ C Coupe รุ่นนี้นะคะ ใครได้ไปถือว่าคุ้มสุดๆเลยในราคาเพียงแค่ สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ ยังไงรีบสแกน คิว อาร์ Code มุมขวามือของท่านผู้ชมตอนนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าถ้ายังไม่ถูกใจคันนี้ค่ะเรายังมีรถคันอื่นๆให้เลือกกว่า สองร้อย คันค่ะ สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ของเราได้ ดับเบิลยู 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 ดอท เบนซ์เค ดอท คอม มีรถสวยๆให้เลือกทุกรุ่นทุกคลาสกันเลยค่ะภายในคันนี้นะคะ ก็คือต้อนรับตรุษจีนเลยมาพร้อมกับสีขาวภายนอกภายในเป็นเบาะสีแดงร้อนแรงแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับเบาะทรงสปอร์ตด้วยค่ะ แล้วก็ออปชั่นต่างๆนะคะ มีมาให้แบบครบครันกันเลยทีเดียวนะคะ ตัว trim ตรงกลางค่ะ ก็จะเป็นลายไม้สีดำนะคะ ให้ความหรูหราแล้วก็ความคลาสสิกค่ะ แล้วก็หน้าจอนะคะ ก็สามารถเชื่อมต่อมัลติมีเดียต่างๆได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Navigation วิทยุนะคะ สื่อบันเทิงต่างๆ รับโทรศัพท์เชื่อมต่อแอปต่างๆนะคะ รวมถึงไฟ Ambient Light คันนี้นะคะ ให้มาถึง หกสิบสี่ เฉดสีเลยค่ะ แล้วก็และด้านข้างนะคะ ก็ยังมาพร้อมกับเครื่องเสียง Burmester Surround Sound System นะคะ แล้วก็เบาะ Memory Package มีมาให้ทั้งสองฝั่งของผู้นั่งด้านหน้าเลยค่ะ และก็ยังมาพร้อมกับกล้องถอยหลังด้วยนะคะ หน้าจอเนี่ยเขาก็จะมีขนาดใหญ่เลยนะคะ สามารถสั่งการผ่านตัว controller แล้วก็ touchpad ตรงนี้ได้เลย แล้วหน้าจอตรงกลางนี้นะคะ ก็รองรับระบบภาษาไทยนะคะ ใช้งานได้ง่ายด้วยค่ะ ก็สามารถสั่งการผ่านตัวนี้ได้เลยนะคะ Dynamic Select คันนี้ให้มา ห้า รูปแบบค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Eco Comfort Sport Sport Plus แล้วก็ Individual นะคะ Parking Pilot ก็มีมาให้ค่ะ เวลาที่เราถอยรถเข้าซองสำหรับใครที่ถอยรถไม่เก่งถอยรถไม่คล่องนะคะ ตัวนี้กดปุ่มนี้นะคะ ระบบก็จะถอยรถเข้าซองให้เราแบบอัตโนมัติเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นตัวคูเป้นะคะ เวลาที่เรารัด belt เนี่ยเราก็สามารถกด belt feeder ตรงนี้ได้นะคะตัว belt เนี่ยเขาก็จะเลื่อนมาให้นะคะ เพื่อความสะดวกสบายเราก็รัดได้แบบสวยๆ สบายๆ แบบนี้ได้เลยนะคะ พวงมาลัยนะคะ ก็เป็นทรง เอ เอ็ม จี เป็น สาม ก้านท้ายตัดนะคะ สามารถสั่งการผ่านตัว touchpad ตรงนี้ได้เลยนะคะ ถ้า touchpad ด้านขวานะคะ ก็สั่งงานผ่านตัวหน้าจอคนขับ ถ้าด้านซ้ายนะคะ ก็จะสั่งการผ่านตัวต่อจอกลางตรงนี้นะคะ แล้วก็ตัวหน้าจอคนขับเนี่ยเขาจะเป็นแบบ fully digital แล้วนะคะ สามารถปรับรูปแบบของหน้าจอได้ สาม รูปแบบค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Sport Classic แล้วก็ Progressive นะคะ เลือกได้ตามความต้องการเลย ต้องบอกว่ารถคันนี้นะคะ คือใหม่มากจริงๆนะคะ กับเลขไมล์เพียงแค่ สามหมื่นห้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะสำหรับตัว C Coupe นะคะ ก็เป็นรถแบบสองบวกสองที่นั่งนะคะ ด้านหลังเนี่ยก็สามารถนั่งได้จริงนะคะ แต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นคูเป้ค่ะ พื้นที่ของเขาอาจจะถูกตัดทอนไปสักเล็กน้อยนะคะ เวลาที่นั่งเนี่ยถ้าเป็นคนตัวแบบไม่สูงมากนะคะ ก็นั่งได้สบายอยู่ แต่ถ้าคนตัวสูงหน่อยนะคะ ก็อาจจะนั่งแล้วอึดอัดสักเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าก็สามารถถือว่าใช้งานได้จริงเลยทีเดียวค่ะสำหรับรถคันนี้นะคะ ตัวรถค่ะเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ปีใหม่มากและเลขไมล์น้อยมากนะคะเพียงแค่ สามหมื่นห้าพัน กิโลเมตรเท่านั้น กับราคาเบาๆนะคะเพียงแค่ สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ วันนี้ได้ขับ C สองร้อย Coupe เอ เอ็ม จี รุ่น Facelift เครื่องยนต์ สอง คัน สองร้อยสี่ แรงม้ากลับบ้านไปได้เลยค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหารถดีๆไว้ใช้ตรุษจีนนี้นะคะ ห้ามพลาดกับคันนี้เลยมาที่ BENZ K ที่เดียวจบครบทุกความต้องการเลยค่ะสำหรับวันนี้เมเม่ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ